สวัสดีค่ะกลับมาพบกับซีรีส์ซิมแปลกแหวกพันธุกรรม กับซิมท่านนี้ที่สาบานว่าลืมตาแล้วนะ เราจะมาพาซิมท่านนี้ที่มีโครงหน้าดังต่อไปนี้ มีลูกมีหลานมีเหลนมีหลนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ generation ที่ออกมาหน้าตาปกติค่ะ โดยคุณซิมแปลกของเราจะอาศัยอยู่ในบ้านริมหาดหลังนี้ ที่ด้านข้างบ้านเปิดเป็นฟิตเนสเพื่อหลอกล่อให้ชาวเมืองมาสถานที่นี้เยอะๆเราจะได้หาคนแก้พันธุกรรมง่ายๆกันค่ะเกวนโดลีนหรือว่าซิมรุ่นแรกของเราเก่งเรื่องการทำอาหารเป็นที่สุดเรียกได้ว่ามีเสน่ห์ปลายจวักค่ะ และการตั้งชื่อของเราในวันนี้จะเป็นการสุ่มชื่อธีมเจ้าหญิงค่ะ ความพิเศษในวันนี้คือเราจะสุ่มใส่ skin detail ผิวให้ซิมทุกรุ่นค่ะ เพราะความท้าทายของโครงหน้าในวันนี้เราคิดว่าคงต้องมีตัวช่วยค่ะ ไม่งั้นรุ่น 12 ก็ไม่รู้ว่าจะจบไหม ซิมแปลกแต่รุ่นยังจะได้รับการสุ่มการแต่งตัวสวยงามแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ไม่มีจุดประสงค์ในการสนับสนุนให้เกิดการบูลลี่รูปร่างหน้าตาของคนอื่นในชีวิตจริงนะคะ ว่าแล้วเราก็มาเริ่มหาสามีให้เกวนโดลินกันเลยดีกว่าค่ะ
นะคะ
เราจะยังไม่ทำการเปิดฟิตเนสเพื่อหาผู้นะคะสำหรับรุ่นแรกเรามาให้นางวิ่งรอบเมืองกันค่ะ ชุด match eye shadow eye shadow match ผม ผม match เครื่องหัว เครื่องหัว match กระเป๋า อู้ก่อนที่เราจะไปวิ่งสอดส่องคนในเมืองนะคะลืมไปค่ะ เรามาวางซิมของคุณผู้ชมทั่วเมืองกันดีกว่าอู้ขอบคุณผู้ชมที่ส่งกันเข้ามามากมายมากเลยคุณผู้ชมคนนี้สวยจัง I love your video มากๆนะคะ คุณพริม PRD ขอบคุณมากค่ะ I love your sim so much โอ้ซิมของคุณซินเดอริสดิฉันต้องไม่พลาดการวางซิมคุณมีอย่างแน่นอน ปิดบังหน้าตาที่แท้จริงด้วยความปุกปุย ดิฉันชอบคนนี้มาก คุณอาตีอาตีอะซิมคุณมีอยู่ที่ปราสาทหลังนี้ด้วยกันนะคะ ไปขอรับน้องไปร่วมแก้พันธุกรรมแล้วค่ะโอ้น้องมอร่าซิมของคุณท่านนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะโอ้อะไรคือการที่เต็มไปด้วยหนุ่มหล่อหนุ่มเกาของคุณเมนบลูคาเฟ่ขอบคุณมากเลยค่ะคงไม่เห็นน่ะคุณซิลีนว่าตาน้องเป็นแบบใด นี่คือ eye shadow หรือว่า don't take off my glasses น่าสนใจแบบนี้มันน่าสนใจ thank you so much นะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออนุญาตอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง น้องหอย ถูกต้องไหมคะ Davenport Sister hope you enjoy simming ขอบคุณมากค่ะ ไป เดี๋ยวเราขออนุญาตแวะไปใส่ CC ให้ซิมแต่ละท่านได้สมฐานะกันก่อนค่ะ ทั้งเสื้อผ้าทรงผมรองเท้าต่างๆ เอาให้ปัง ซิมชายหนุ่มของคุณผู้ชมคนแรกที่เกวนโดลินเจอท่านนั้นจะเป็นผู้โชคดีค่ะ เรียกว่าผู้โชคดีได้หรือไม่หรือว่าโชคร้ายว่ะอะกำลังไปแล้วนะคะ ตอนนี้อย่างหนึ่งที่เหมือนเดิมเสมอเลยนะ คือเวลาที่ดิฉันมีซิมแปลกนะ ซิมชาวเมืองอะจะกลัวซิมแปลกดิฉันจนเมืองร้างตลอดค่ะ ไม่มีผู้ใดอยากจะอาสาออกมาแก้พันธุกรรมเลยหรือรอดูขากลับค่ะว่าจะเจอไหมเราอย่าเพิ่งถอดใจซิมชายหนุ่มไม่มีเลยงั้นหรอ เราจะกลับบ้านแล้วหรอ ปรากฏว่ารอบที่1 fail ค่ะ เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็เข้านอนกันดีกว่าอะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ fail อ่ะวันนี้ fail เป็นเวลา 5:30ค่ะ ต้องสู้เขาสิวะหญิงไปเดี๋ยวแล้วเกวนโดลินทำอะไรอ่ะทำไมชียืนหมุนเป็นวงกลมเช่นนั้นน่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอาละไปค่ะ ไปวิ่งตอนพระอาทิตย์เพิ่งขึ้น ทุกคนเจอแล้วค่ะเจอแล้ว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 ชายหนุ่มชายหนุ่มจากทางบ้านค่ะเขามานั่งตรง square ที่เรากำลังจะวิ่งผ่านพอดีค่ะคุณคือผู้โชคดีค่ะแล้วก็ให้มาแนะนำตัวเลยค่ะพ่อหนุ่มผมยาวสุดเซ็กซี่ผู้มานั่งดูวิวทะเลคนเดียวติดๆเหงาๆตรงน้ำพุไม่เรียกว่าบุพเพสันนิวาสจะเรียกว่าอะไร Hi สวัสดีค่ะหน้าดิฉันเต็มไปด้วยเหงื่อนิดนึงนะคะเสร็จปุ๊บก็ให้หยอดมุกทันทีเลยค่ะฉันหลงทางในใจคุณนะคะทำไมเรานั่งพูดคนเดียวอ่ะผู้ชายไปไหนผู้ชายไปไหนคุยกับเราเสร็จผู้ชายอยู่ดีเดินลงทะเลเลยค่ะหาได้ยอมแพ้ไม่ค่ะเกวนโดลีนของเราก็ใส่ชุด beachy beach สุดเซ็กซี่กำลังมาแล้วค่ะเซ็กซี่แหมเดี๋ยวหัวใจขึ้นเร็วมากโดยที่ไม่ต้องโกงเลยค่ะทุกคนเขินถึงขั้นเดินวนบนน้ำอ่ะคิดดูสิบรรยากาศมันโรแมนติกนะผู้ชายเดินบนผิวน้ำดั่งเทพเจ้าส่วนเราก็ลอยอยู่ใต้เท้าเขา <laughs> What สามารถขอเป็นแฟนได้แล้วทุกคนเฮ้ยเราจะขอเขาเป็นแฟนกันนะคะว่าเขาจะว่ายังไงอ่ะผู้ชายตกลงอ่ะริมหาดเจอกันครั้งแรกตอนมาวิ่งตอนเช้าแล้วก็ได้เลยค่ะผู้ชายจะยอมหรือไม่ผู้ชายยอมเขาบอกว่าจะสู่ขอได้ก็ต่อเมื่อมีความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนที่ดีกว่านี้นะคะคิดว่ารุ่นที่2น่าจะพร้อมผลิตแล้วค่ะเกวนโดลีนได้ผู้แล้วเอาละไม่ต้องสนค่ะว่าผู้ชายต้องเป็นคนขอหรือไม่ค่ะเราเป็นผู้หญิงก็คุกเข่าขอผู้ชายแต่งงานไปเลยค่ะเราจัดงานแต่งเลยดีกว่าค่ะจะได้ปุบปับรับโชคเลยเดี๋ยวชุดแต่งงานเราทำไมน่ากลัวเยี่ยงนี้ขอชุดแต่งงานกระโปรงฟูๆหนึ่งที่ค่ะอู้เราคิดว่าลิปแดงกว่านี้ได้ไหมอู้แล้วเราก็ใส่มงกุฎให้นางแบบนี้กันค่ะให้นางเป็นเจ้าหญิงสักวันนะเกวนโดลีนนะและนี่ก็คือชายหนุ่มผู้โชคดีของเราค่ะคุณโทนี่นางโชคดีอ่ะนางได้ผู้หล่อมากเป็นต่อไปจะหน้าตาดีขึ้นมาขนาดไหนกันจัดงานแต่งที่โรงหนังประจำเมืองดีกว่าค่ะเท่เก๋ๆว้าวมาถึงแล้วค่ะงานเล็กๆ Wedding Arch อันไหนดีสวยไปหมดเขาบอกว่าอยากย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเราอ่ะได้โอเคได้ตอนนี้พิธีก็เริ่มแล้วนะคะกำลังแลกเปลี่ยนคำสาบานกันโนลินก็บอกว่าขอบคุณที่จะมาช่วยแก้คำสาปตระกูลทำไมร้องไห้อ่ะตั้งแต่ไปวิ่งมายังไม่อาบน้ำเตรียมตัวใหม่เลยค่ะคือวิ่งเสร็จเหม็นๆก็คือเจอผู้ก็เข้าพิธีแต่งเลยตอนนี้ก็แต่งงานกันอย่างเป็นทางการแล้วหุยมีนกบินรอบๆทุกคนมันน่ารักมากและคนก็มาดูหนังกลางแปลงเต็มเลยค่ะเรื่องอะไรอะในงานแต่งเราเขาเปิดหนังเกี่ยวกับ werewolf ค่ะหนังสยองขวัญหมายความว่าอย่างไงวะเรากลับบ้านไปผลิตรุ่นต่อไปกันมาค่ะไม่คิดว่าจะสำเร็จเร็วขนาดนี้ในการหาผู้นะคะกลับมาถึงบ้านเราก็ซูมที่ห้องนอนเลยค่ะ Try for baby with Gwendolyn เรียบร้อยเลยค่ะดูซิว่าครั้งแรกจะท้องเลยหรือไม่ Oh my god อย่าลืมว่าเรายิงยาวมาเลยตั้งแต่ตอนให้นางไปวิ่งก็ลืมไปเลยอะว่ายังไม่ทันอาบน้ำหรืออะไรแต่อย่างใดตรวจไม่ได้แต่อ้วกได้แปลว่าอย่างไรคะดูโครงหน้านางไว้นะคะว่าเจนต่อไปจะเปลี่ยนได้เยอะหรือไม่ค่ะเสร็จแล้วเราก็โกงให้นาง in labor และเกวนโดลินก็ปวดท้องคลอดแล้วค่ะพร้อมกับโทนี่ freak out มากตอนนี้เป็นซิมแปลกต้องแข็งแกร่ง ยืนคลอดเองกันมาทุกรุ่น It's a boy นะคะเด็กผู้ชายอ่ะ และชื่อราชนิกุลของ gen ที่ 2 ที่สุ่มได้ก็คือนิโคลัสค่ะ นิโคลัสเวีย gen 2 ค่ะ และก็ age น้อง up กันค่ะ นิโคลัสจงเติบโต เฮ้ยแต่เหมือนตาน้องปกตินะคะ gen นี้เราไม่คาดหวังอะไรมาก คือแค่ตาไม่จมูกก็ปากกลับมาปกติได้หนึ่งอย่างก็ถือเป็น progress ที่สุดยอดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราให้คุณพ่อเป็นคนอบ white cake นะคะ ให้น้องดูซิจะได้มาฉลองวันเกิดกัน เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไม่ใช่แค่ทานไม่ได้นะคะ ไฟไหม้ ปักเทียนเรียบร้อยก็ให้คุณพ่อพามาเป่าเค้กวันเกิดเลยนิโคลัสไฮไม่มีใครยอมอุ้มลูกมาเป่าเทียนเลยค่ะ What is going on จากซีรีส์ซิมแปลกกลายเป็นล่าท้าผีค่ะ อยู่บนเพดานแล้วเรียบร้อย ในที่สุดก็ได้เป่าเค้กแล้วค่ะ Happy Birthday นิโคลัส gen ที่2 My God แล้วใส่ชุดอะไรเนี่ย และนี่ก็คือนิโคลัส gen ที่ 2 ของเราค่ะทำไมหัวหนูบูบูบีบี้อย่างนี้อะลูก Oh my god เป็นเช่นนี้ค่ะทุกคน เฮ้ย ดูด้านหน้าคือปกตินะทำไม กลายเป็นว่าสิ่งที่ยากไม่ใช่รูปปาก แต่เป็นรูปคางอันเนี้ย <laughs> ตามสัญญาค่ะ skin detail ผิวต้องใส่ตามรุ่นพ่อนะคะ ตอนพ่อเขาใส่อันนี้นะคะ ลูกก็ใส่อันนี้เรียบร้อยเกือบจะหน้าตาดีอะเอาจริงๆอ่ะเรามาสุ่มการแต่งตัวให้เขากันค่ะว่าเขาจะได้การแต่งตัวแบบไหน ลุคที่ 2 ค่ะ ลุคที่ 2 ของคุณผู้ชายคือลุคนี้นะคะ เพิ่งเห็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งใน CAS หลังถอดเสื้อผ้าแล้วก็คือ gen ที่ 2 นิโคลัสของเราไม่มีคอเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะนิโคลัสเวีย gen ที่ 2 และเวลาก็เป็นใจนะคะ ตอนนี้ 10โมงเช้าพอดีค่ะ เปิดแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราให้นิโคลัสมาทำเป็นเล่นอะไรในนี้ นิโคลัสก็ทำเป็นออกกำลังกายตรงนี้นะคะ รอหญิงสาวผู้สวยงามที่จะมาช่วยแก้พันธุกรรมให้เราเจ๊คนแรกที่เดินเข้าประตูมาเป็นผู้โชคดีค่ะ ซิมจากทางบ้าน ให้นิโคลัสมาจีบด้วยการ friendly introduce ค่ะ แนะนำตัวแบบ friendly friendly จีเร็วๆโอ้ความหวานขึ้นรัวๆค่ะ แล้วก็มีคนมาชมการจีบเราเยอะเชียว สามารถ first kiss ได้แล้วนะ เขาจะยอมหรือไม่สำเร็จค่ะ แต่เราไม่ได้แต่งงานกับนางนี่ดิ เราต้องไปตามเอา baby จากนางที่บ้านนะคะงั้นไม่รอช้าค่ะ บังคับนางคลอดที่นี่เลยไหนๆก็มีที่คลอดแล้ว มาตะกร้าคลอดเด็กรออยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ น้องเลล่ามา have a baby gen ต่อไปให้พวกเรากันดีกว่า น้องที่ออกมาเป็นผู้ชายอีกแล้วค่ะ และชื่อราชนิกุลที่สุ่มให้นางได้คือนาเทเนียล เดี๋ยวทำไม เหมือน copy paste ของนิโคลัสตอนเด็กเลยอะมา age น้อง up กันใน 3 2วืบฟูตึง ตึง ตึงดูนี่สิ และ skin น้องต้องใช้เหมือนรุ่นแม่นะคะ และรุ่นแม่ใช้ skin อันนี้นะคะ oh my god ทำไมจาก gen 2 มา gen 3 เราไม่ค่อยมี progress เลยอะทุกคนทำไมเป็นอย่างนี้ ลุคที่ 4 ค่ะ อันไหนวะ อ๋อได้ลุคเท่ซะด้วยสิคะใส่สูทอันนี้ รองเท้าอันนี้ แล้วก็ผมปัดขึ้นไปเท่ๆแบบนี้ค่ะ แม้แต่ท่ายิ้มนางยังเหมือนพ่อ เดี๋ยวเราให้นาเทเนียลมาสลับทำอะไรเหมือนรุ่นที่ 1 ดีกว่าค่ะ ออกไปวิ่งตอนเช้า ตอนเช้านกกำลังบินเหนือท้องฟ้า เห็นชุดสีชมพูนั่นไหม ที่เดิมที่เจอพ่อของรุ่นที่2เลยอะคุณและคุณรักคุณกำลังจะไปไหนคะฮัลโหลคุณและคุณคุณอย่าว่ายหนี คุณและคุณของคุณมีว่ายหนีซิมดิฉันอย่างไม่คิดชีวิต คุณและคุณชมพูครับรอผมด้วย เราสาดน้ำใส่เขาดูดีว่าเขาจะอารมณ์ดีไหมนะคะเป็นการหยอกนะ flirty เอาจริงๆนะซีรีส์นี้เป็นยังไงอะหัวใจขึ้นแบบเร็วมากๆ คุยกันประมาณ 5 ประโยค สามารถ first kiss ได้เลย ไม่ผลักค่ะ ดีใจมาก <gasps> พี่พิงค์มาแล้วอ่ะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะพี่พิงค์ช่วยอุ้มท้องลูกคนต่อไป แล้วก็แก้พันธุกรรมให้อย่างรวดเร็วได้หรือไม่ พี่พิงค์บอกว่าฉันคิดมานานแล้วเราย้ายมาอยู่ด้วยกันได้ไหม <laughs> เพิ่งจะรู้จักกันเมื่อเช้า บอกคิดมานานแล้วต้องมีลูกผ่านการ have science baby ค่ะ น้องจะหน้าตาดีเป็นพิเศษถูกไหมถ้าเป็นเด็กหลอดแก้วไป ยีนของความเป็นเด็กผู้ชายแข็งแกร่งมากแม่ และ generation ที่ 4 ชื่อว่าน้องวินเซนต์ค่ะ gen ที่ 4 แล้วนะ age up แล้วจะดีขึ้นหรือไม่นี่ฉันลุ้นมากเลยเนี่ย วินเซนต์ลูก หนูเอาซีซีผิวอะไรมาใส่หนู แล้วก็ปักเทียนแล้วค่ะ เสร็จปุ๊บก็พาน้องวินเซนต์เป่ากัน ตาแป๋วแหววมาก มีซิมคุณมีมาเล่นด้วยทีไร ซิมดิฉันมีเค้าโครงดีตลอดเลยค่ะ และนี่คือ generation ที่ 4 น้องวินเซนต์ค่ะ แล้วเราจะ age น้อง up ใน 3 2 ฟึบนี่คือตา นี่คือจมูก นี่คือปาก <gasps> What นี่คือหน้าตาโดยรวมของน้องค่ะ ตาปกติ จมูกปกติ ปากสวยเลยแหละ แค่คางเข้ามาวึบเดียว กึบเดียวเท่านั้นค่ะ โอ้ ได้ผิวอันนี้นะคะ หน้าเข้มเชียว ลุคที่ 6 ค่ะ เท่มาก นี่คือลุคที่ 6 นะคะเสื้อน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ หาแบบลายๆไม่เจอ ลุคนี้น่าจะแต่งได้แค่ใกล้เคียงนะคะ เนื่องจากหาซีซีไม่เจอเลย เสร็จแล้วค่ะวินเซนต์รุ่นที่ 4 ไปหาคนมาแก้คางให้ได้กันค่ะ มาค่ะ เป็นเวลา7โมงเช้าเราก็มาเปิดยิมหาสาวอีกเช่นกัน ตอนนี้วินเซนต์ก็ทำเป็นอยู่ในยิมคนเดียวนะคะ ดูซิว่าใครจะมาใช้บริการ โอ้ซิมสาวฮอตจากทางบ้านที่มาถึงยิมคนต่อมาคือท่านนี้อ่ะ เดี๋ยวนะให้กุหลาบแล้วจีบติดเลย ซีรีส์นี้คืออะไรก่อน จีบง่ายมาก อ้าวคุณพีพิงค์มาดูลูกสะใภ้เหรอคะ ไม่เราคือตัดภาพมาตรงหน้าต่าง ซิมคุณมีก็กำลังออกกำลังกับกล่องอยู่ค่ะ กระโดดขึ้นกระโดดลง เฮ้ย ตัดภาพมาที่คู่นี้ทำไมเขากอดกันใหญ่เลยอะและในเมื่อเราได้เป้าหมายแล้วก็ปิดยิมกันค่ะ ปิดยิมปิดยิม เฮ้ย สามารถ try for baby ได้แล้วเหรอ อะไรมันจะไวไฟขนาดนี้ ไม่ใช่อะไร ไล่รุ่นที่ 2 ออกมาจากห้องด้วยค่ะจำเป็นต้องใช้ห้องในการ try for baby รุ่นต่อไป แต่งงานแบบกันเองง่ายๆค่ะที่บ้าน เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเขาก็ย้ายเข้ามาในบ้านเรากันน้องเคทนอร์แมนค่ะไม่ท้อง try for baby ใหม่เลยค่ะ เป็นไปได้นะที่ไม่ท้องเนี่ยขอบคุณสวรรค์ท้องแล้วค่ะ แล้วก็ให้ in labor อีกเช่นกันค่ะ ตอนนี้ปวดท้องมากๆแล้วฮึดฮึดรุ่นต่อไปจะเกิดแล้ว เป็นผู้หญิงค่ะในที่สุด เป็นผู้หญิงบ้างแล้ว และชื่อแนวเจ้าหญิงที่สุ่มได้คือแอนโทเนียค่ะ แล้วเราก็ให้น้อง age up กันเลยค่ะ อยากเห็นแล้ว ความผมหยิกสีทองนี้นั้นจะไม่จากไป จะไม่จากไปง่ายๆ แต่แอนโทเนียหน้าตาดูดีนะคะ ตาโตขึ้นเยอะเลย และแอนโทเนียพร้อมที่จะเติบโตหรือยังคะ อยากรู้แล้วว่าคำสาปตระกูลหายหรือไม่หาย และนี่ก็คือน้องแอนโทเนียค่ะ เราไปดูน้องใน CAS กันเหมือนจะดีไหม และนี่ก็คือแอนโทเนียรุ่นที่ 5 ค่ะ แอนโทเนียจะทำให้เราผิดหวังไหมใน 3 2 ฟึบตา จมูก ปาก ว้าว ทำไมคางไม่หายอ่ะกำลังจะดีใจ อันนี้ก็คือผิวที่แม่น้องใช้ที่น้องใช้ตามแม่นะคะอ่ะอันนี้เลย เสื้อผ้าหน้าผมไปดูซิว่าแอนโทเนียจะได้แบบไหน แต่ลุคที่ 9 เลยงั้นเหรอคะ กระโดดไปที่ลุคสุดท้ายเลย oh my god ลุคที่ 9 คือลุคนี้ค่ะ หมวกที่เป็นปีกราชนิกุลด้านข้างเราก็มีค่ะ สีส้มใช่ไหม นี่ ถุงมือยาวสีเหลืองอันนี้ค่ะ ผิดที่คางอย่างเดียวก็จะอลังแล้วนะ ใกล้แล้วนะ เวลาอย่างนี้เหมาะมากเลยค่ะ พานางไปดูหนังกลางแปลงกันค่ะว่าจะเจอใคร มาถึงแล้วอ่ะทำไมหนังกลางแปลงของเราเงียบเช่นนี้ เรามานั่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะทั้งคืน ใครโผล่มาคนแรก มีคนมาหน้าตาเหมือนดูดี แต่เขาไม่ใส่อะไรเลยอะมาค่ะแอนโทเนียพร้อมจีบแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่รอช้าค่ะ ชวนเขามาเชือดที่บ้าน เอ้าเขามาถึงแล้ว แล้วก็ first kiss ได้แล้ว เฮ้ย ในเวลาไม่เท่าไหร่ เป็นซีรีส์ที่smooth แปลกขอเป็นแฟนได้แล้ว What จะมีปัญหากับการตั้งท้อง gen ต่อไปหรือไม่ นี่มันอะไรเขาก็ try for baby ต่อหน้าญาติเลยงั้นเหรอ แอนโทเนียก็ท้องแล้วพระเจ้าช่วย และเราก็โกงให้นางปวดท้องคลอดแล้วค่ะ เสร็จปุ๊บผู้ชายก็หนีไปเลยคืออะไร ไม่สนใจเราแต่อย่างใดกับลูก และก็ได้ลูกสาวค่ะ และเราก็ได้ชื่อแอดรีอานาค่ะ What ได้แฝด my god อาดรีอานากับอารีอานาค่ะ สับสนดีวิวอารีอานา age up แล้ว ทำไมใส่ชุดน่ารักจังลูก Happy Birthday อาดรีอานาค่ะ รุ่นที่ 6 ค่ะ นี่มันผมอะไรอะลูก ทำไมแฝดคู่นี้สุ่มเอาผมเอียงวะทั้งคู่เลยอะ Happy Birthday ค่ะ เกิดวันนี้และโตวันนี้เลย และนี่ก็คือแอดรีอานานะคะ รุ่นที่ 6 ค่ะ Oh my god คางหายแล้วค่ะทุกคน ได้ผิวสมจริงมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าเขาจะได้ลุคอะไร หยุดอยู่ที่ลุคที่ 4 นะคะโอ้ซึ่งก็คือลุคนี้ค่ะ ผมสีน้ำตาลเก็บประมาณนี้ดีไหมต่างหูสีทองแบบนี้ มันจะเป็นการโลภมากเกินไปไหมวะอะไปลองต่อดูกันค่ะโอ้ใน life mode ก็ดูดีเลยนะคะ คมเป๊ะ ตอนนี้ตี 5แล้วงั้นเหรอกำลังดีเลยค่ะ เปิดยิมเลย หนุ่มคนไหนจะมา ใครที่มาป้วนเปี้ยนแถวแถวกับที่เราเล่นโยคะอยู่คนนั้นแหละค่ะเหยื่อเราอุ้ยมีคนออกมาด้านหลังแล้วค่ะ ได้แก่พ่อหนุ่มหน้าเกาคนนี้หุยหล่อมาก ดูซิว่าจะจีบง่ายเหมือนทุก gen อีกไหมอะให้ตายเถอะไม่ต้องโกงเลยค่ะ หัวใจขึ้นเร็วมาก เร็วมาก แต่เราแอบสูงกว่าเขานิดนึงอยู่นะคะ ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เขามาที่ยิมเราไม่ถึง 2 ชั่วโมง เราขอเขาเป็นแฟนได้แล้ว บ้านนี้ทำเสน่ห์อะไรวะ อ่ะ กว่าจะหาสถานที่วูฮูได้ค่ะ ทุกที่เต็มไปด้วยคน พอทำภารกิจเสร็จก็ปิดยิมเลยค่ะ แล้วเราก็ดูซิว่าท้องหรือไม่ค่ะ รุ่นที่ 7 จะมาหรือไม่ค่ะ และก็ท้องด้วยค่ะ ไม่รอช้าเหมือนเดิมค่ะ บังคับคลอดเลย โอ้ยรุ่นต่อไปใจจะขาดว่าพันธุกรรมจะตีกลับไหมเนี่ย แรกๆได้แต่ผู้ชายหลังๆ มาได้แต่ลูกสาวนะคะ และน้องก็ชื่อกราเบลล่าค่ะ ฟิวผมสีน้ำตาลค่ะ เอ้า Happy Birthday ค่ะน้อง อุ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้อะทุกคนดูนี่ดิ จะเติบโตใน 3 2 ฟึบ oh my god เขาผมทรงเดียวกันกับแม่มาโดยอัตโนมัติเลยค่ะ เราไปสุ่มเสื้อผ้าและผมน้องกันว่าต้องแต่งแบบไหนนะคะ ลุคที่ 5 ค่ะ ที่ 5 คือลุคนี้นะคะ สวยพูดดี เสื้อเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็หวานดีค่ะไปกราเบล่าเรายังไปต่อได้อีกค่ะ จมูกยังแก้ได้อีก เราว่า gen นี้ให้เป็น story ของหญิงหญิงบ้างดีกว่าค่ะ ให้นางไปเที่ยวบาร์ใกล้ๆบ้านกัน มาถึงแล้วทำไมเงียบอย่างนี้เดี๋ยวเราลองขึ้นไปร้องเพลงดูซิว่าจะมีใครมาให้เงินเราไหมมีปาร์ตี้ที่ไหนมีซิมคุณมีที่นั่นค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะซิมคุณผู้ชมมาค่ะ มาค่ะ แล้วเราก็เริ่มหยอดคำหวานให้นางแล้วค่ะ และมี First Kiss ใน option เรียบร้อยแล้วค่ะ What เนื่องจากเรากลัวซิมในบ้านจะเต็มเกินไปนะคะ เราไปตั้งค่าให้ซิมของเราเนี่ยสามารถทำให้ผู้หญิงท้องได้ดีกว่าค่ะ ได้โปรดสร้างทายาทที่สวยงามให้ด้วยค่ะ สลับมาที่บ้านนี้แล้วนะคะ ไปดูกันว่านางท้องไหม มาขอยืมบ้านนี้คลอดลูกสักครู่ค่ะ จมูกจะ perfect ขึ้นได้อย่างที่เราต้องการหรือไม่ และพันธุกรรมจะตีกลับไหมค่ะ และเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ชื่อจูเลียสค่ะ คนในบ้านคงงงอยู่ดีชีไปเที่ยวบาร์แล้วกลับมามี baby เฉย หุยจูเลียสดูดีนะเนี่ยน่ารักมาก คุณทวดคะ คุณมาแอบยืนมองตรงนี้ ถ้าพันธุกรรมตีกลับอีกนี่ฉันจะร้องไห้ Happy Birthday จูเลียสโอ้เหมือนจะเป็นหนุ่มหล่อใช่ไหม แต่เรายังตัดสินจากตรงนี้ไม่ได้ค่ะ เราจะสามารถจบในรุ่นนี้ได้หรือไม่ใน 3 2 ฟึบมันเกิดอะไรขึ้น แค่อยากแก้จมูกทำไม ไม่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 นะ ฉันทำอะไรลงไป โอ้การแต่งตัวจะช่วยหรือไม่ และจูเลียสจะได้แต่งลุคที่ได้ลุคที่ 3 นะคะ ซึ่งก็คือลุคนี้ what ชุดนี้เลยค่ะ อลังมาก ก็เท่ไปอีกแบบนะจูเลียส มาค่ะ มาถึงก็มาเปิดฟิตเนสกัน ในชีวิตคุณเคยเห็นแรคคูนยกน้ำหนักไหมคะ เนี่ยแหละค่ะ คุณว่าครอบครัวเนี้ยภายใต้ makeup ของเขาเนี่ย ดิฉันจะเชื่อว่าคุณมีเป็นผู้ปลดคำสาปตลอดกาลชายรักชายกันค่ะ มาจีบนางกัน คุยกันสองสามคำหัวใจขึ้นน่ะ ครอบครัวนี้มันยังไงวะ และตระกูลนี้ตั้งแต่ลอง first kiss กับใครมาไม่โดนปฏิเสธสักคนค่ะ เป็นแฟนกันไหม โอเค ไม่มีคำว่าปฏิเสธกันในซีรีส์นี้ และเฮียแกชื่ออาตีคิมิโนโตะค่ะ อาตียามาค่ะ ไม่ต้องตั้งท้องขอเด็กด่วนเลย และได้เป็นลูกชายค่ะ และชื่อที่ได้คือราฟาเอลค่ะ ราฟาเอลเวียต what ได้แฝดชายหญิง ไม่ได้คิดมาก่อนเลย และชื่อที่น้องได้คือวาเลนติน่าค่ะ และเราก็มา age up เด็กๆกันค่ะอู้และราฟาเอลก็เอาผมสีดำจากคุณอาติยามานะคะ น่ารักค่ะทุกคนวาเลนติน่าเอาผมสีน้ำตาลของพ่อมา มา Happy Birthday ราฟาเอลเป็นเด็กที่ไม่เหมือนใครจริงๆอ่ะราฟาเอลเป็นคนแรกที่เกิดมาแล้วเดินมามองทะเลว่ะ ยิ้มคนเดียวไป มันมีปัญหาเรื่องการ age up ค่ะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องย้ายทุกคนออกไปจากบ้านก่อนค่ะ และเราก็พาซิมของเราย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันกับซิมคุณผู้ชม มิสหอย ยะและนี่คือวาเลนติน่าตอนเป็น toddler ค่ะ ดูไม่ค่อย happy เท่าพี่เขาเท่าไหร่อะและนี่คือน้องราฟาเอลหนุ่มอารมณ์ดี gen ที่ 9 ของเราเราชอบบุคลิกเขาแล้วนะ ไม่รู้ว่าโตมาจะเป็นยังไง ส่วนทรงผมกับสไตล์เสื้อผ้าเราไปสุ่มดูสิคะว่าต้องแต่งตัวยังไงกัน ซึ่งก็ได้แก่ลุคเพลย์บอยสุดๆ ลุคนี้นะคะ และน้องวาเลนติน่าได้ลุค2ค่ะ ซึ่งก็คือลุคนี้ค่ะแซ่บๆผมต้องปาดเนียบๆอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ต้องเป็นสีดำเหมือนคุณพ่อเขา ลุคนี้ดูรวยดูอาเซีย เสร็จปุ๊บใส่สร้อยแบบนี้แต่เป็นสีเงินค่ะ และนี่ก็คือ finish look ค่ะของ gen ที่ 9 แล้วเราก็พอใจแล้วกับคุณราฟาเอลค่ะ เจ้าสัว bad boy สุดฮอต เราไปดูน้องสาวเขากันพี่ขนาดนี้น้องจะขนาดไหน รู้สึกพี่น้องคู่นี้ทำให้เราแต่งตัวสนุกมาก ผมอยากจะให้ปล่อยลงมานิดนึงข้างหลังแบบนี้ค่ะ น่าจะดีทั้งพี่ทั้งน้องค่ะ เอาใจไปเลยอ่ะคู่นี้สรุปว่าเราได้ราฟาเอลเป็นตัวแทนจบในรุ่นที่ 9 ค่ะ สรุปก็เป็นการเดินทางที่ยาวไกลเหมือนกันนะคะ เริ่มจาก gen ที่ 1 เกวนโดเลียตายังไม่ลืมเลยค่ะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นคือด้านข้างคางแล้วก็โครงหน้าค่ะ และเราก็มาสู่ gen ที่ 2 นิโคลัสค่ะ ซึ่งความน่าเป็นห่วงไม่หายไปไม่พอรู้สึกว่าหัวเขาใหญ่ขึ้นเล็กน้อยด้วยค่ะ มา gen ที่ 3 ก็เจอนาเธเนียลค่ะ เหมือนจะไม่มีหวังสิ้นหวังจนกระทั่งเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงใน gen ที่ 4 ค่ะ คุณวินเซนต์ปากดีขึ้น หน้าก็เริ่มเล็กลงค่ะ และพัฒนาการก็เริ่มมีหวังเมื่อเรามาสู่ gen ที่ 5 แอนโทเนียค่ะ และแอนโทเนียก็มีลูกสาวฝาแฝดอาดริอาน่ากับอาริอาน่าค่ะ และ gen ต่อมาอาดริอาน่าก็มีลูกสาวคนเดียวคือกาเบรียล่าค่ะ และกาเบรียล่าก็มีลูกชายคือจูเลียสค่ะ รุ่นที่ 8 ตอนนี้เกือบสิ้นหวังแล้วนะ เพราะเหมือนทุกอย่างกำลังจะตีกลับท้ายที่สุดแล้วสวรรค์เป็นใจค่ะ gen ที่ 9 gen สุดท้ายของเราก็ได้ลูกแฝดชายหญิงราฟาเอลกับวาเลนติน่าค่ะ ซึ่งถ้าดูใน cast จะเห็นว่าราฟาเอลหล่อแบบไม่ลืมหูไม่ลืมตาเจ้าพ่อฮ่องกงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบซีรีส์นี้อีกเช่นกันนะขอบคุณสำหรับการติดตามรอคอยแล้วก็รับชมค่ะ ก็ขอบคุณผู้ชมในช่องคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่สร้างบรรยากาศที่น่ารักมากๆ แล้วขอบคุณที่มาช่วยลุ้นกันด้วยนะคะ พัฒนาการของช่องตอนนี้จะมีผู้ติดตามถึง 70,000 ท่านแล้วอ่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนจริง เดินทางมาถึงวันนี้ได้เพราะการสนับสนุนจากทุกคนมาตลอดทางเลยค่ะ ไม่ได้มาตัวคนเดียวจริงๆ แล้วก็เอ็นดูคอมเมนต์คุณผู้ชมที่บอกว่าเอาให้น้องแมวดูแล้วชอบมากเมียวเมียวเมียวแทนคำขอบคุณน้องแมวของคุณผู้ชมนะคะ ลืมบอกไปว่า gen 1ซิมแปลกในวันนี้มาจากแกลลี่จากคุณแอนนิตี้นะคะ แล้วเราก็มาปรับเอา นอกจากนี้บ้านหลังนี้ก็ปรับจากบ้านในแกลลี่จากคุณ Not Like Earth อันนี้ค่ะไปตามๆกันได้ ขอให้ชาวโรตีแซบอย่างพวกเรามีความสุขเจอกันใหม่จ้า